เวลาทำงานนะครับนะฮะ เอกสารเซ็นเยอะแยะมากมายเนี่ยครับถ้าเราเซ็นอย่างเดียว แล้วก็ กดกิ่ง เรียกทีมงานมารับเอกสารไปเราไม่ได้เดินนะครับวิธีการที่เราจะไม่เป็นออฟฟิศซินโดรมไม่ยากครับพอเราเซ็นงานเสร็จปั๊บเนี่ยครับเราก็ยกแฟ้มนะ ไปให้ทีมงานนะ แทนที่เราจะกดกิ่งเรียกเราไม่กดกิ่งครับเนี่ยเราก็ได้เดินแล้วพอ เรายกแฟ้มเนี่ยส่วนหนึ่งก็ได้กำลังแขนด้วยครับเรายกเนี่ยออกกำลังไปเรื่อยๆก็ได้กำลังแขนด้วยนะฮะแต่แล้วก็มา ส่งให้ทีมงาน เห็นไหมครับง่ายๆแค่นี้ เรานั่งอยู่กับโต๊ะครับเซ็นเรียบร้อยออกมาเดินได้กำลังนะทีมงานก็เลยดูมีความสุขง่ายๆทำแค่นี้ครับนะทำให้ตัวเองมีสุขภาพดีด้วยทำงานไปได้เดินไปด้วยเห็นไหมล่ะครับง่ายทำงานง่ายสนุกมีความสุขทุกช่วงเวลาครับ